สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้จะพามาดูผลไม้ป่ากันค่ะ สุกเต็มต้นไม่มีใครเอา มันเป็นผลไม้ป่า อร่อยค่ะ จริงๆก็ผลไม้เขาปลูกไว้นี่แหละค่ะอันนี้มันเป็นอุมะเปรี้ยว แต่ไม่มีคนเอา นี่ที่ว่าผลไม้ป่าเนี่ยค่ะ ว้าย เมื่อเช้าเห็นคนมาเก็บ ก็เลยสงสัย ลูกน้องบอกว่าเต็มเลยเจ๊ว่ะ ก็เลยมาดูพามาดูเนี่ย ที่ว่าผลไม้ป่าเพราะไม่มีคนมาสนใจค่ะ อร่อยด้วย ดูสิคะ เต็ม ใครสนใจมาเก็บได้เลยนะคะนี่ สวยงามมากๆค่ะ ดูเจ๊ เจ๊อยู่กับผลไม้ป่าเป็นไง สวยค่ะ ผลไม้นะคะไม่ใช่เจ๊ เต็มไปหมดเลย งงเลย ดูสิ ที่นี่เขาเป็นแบบนี้นะปลูกเขาไม่เอาเขาไม่ได้สนใจ ปลูกไว้เงี้ย นี่ถ้าฝนไม่ตกแล้วจะอร่อยฝันนี้ค่ะ เชา ดู ลูกเป็นร้อยพันๆลูก สวยงาม โอ้ย หล่นตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ไปดูข้างในซิว่ามีอะไร เป็นผลไม้อะไร เขาปลูกไว้โอ้เป็นกีวีไม่มีใครมาสนใจเลย นี่ลูกกีวีเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ถ้าเกิดมีคุ ถ้าเขาเอาเขาจะมาตัดนะคะมาแต่งค่ะให้เหลือน้อยๆ เต็มไปหมดเลย ลูกน้องพูดว่าไม่ได้เคยมาดูเลยดูเนี่ยมันเป็นผลผลไม้ป่าเนี่ย เว้ยแมงกิน นี่เจ๊ก็จะกินละ อร่อยค่ะ หวาน ขนาดฝนตกหนักไปนะคะ ฝนไม่ตกจะอร่อยฝันนี้ ไม่ <laughs> เต็มไปหมด เต็มไปด้วยความสวยงาม เจ๊มาเจ๊ก็ไม่ได้มากินอะไรหรอก แต่ขอมา ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูค่ะ ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูว่าความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมืองนี้ค่ะ นี่ ผลไม้ที่ไม่ต้อง ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหานะคะ นี่ เจ๊อยากกินละ อร่อยค่ะ อร่อยมาก กินใต้ต้น อร่อย นี่เอาลูกใหญ่สักลูก กินอีกสักลูก อร่อยมาก อร่อยมากๆเลยค่ะ นี่ไงที่เขาเรียกว่าซูโมโม่ แดงเถือกทั้งต้น ไม่น่าเชื่อเนาะ เจ๊จะมาอยู่ในสถานที่ดูดูนี่ ลูกนี้ นกก็จิกค่ะ นกจิกแล้วมดก็จะขึ้นเต็มเลยนี่ค่ะ ความหวานของมันความอร่อยของมัน นี่ติดดินเลย เจ๊ก็จะกินละ เข้าไปสักลูกนะ อร่อยมากๆค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ